ว่าขวัญเอ่ยขวัญล่า มาแรมราร้างไปที่ไหนหนอ เคยคู่เคียงสำเนียงเคล้าเฝ้าพนอ จนเกิดก่อน้ำใจให้แก่กัน ดูสิโน่น แมกไม้โอนไหวเอ็นระเนนนั่น เสมือนหนึ่งพิรีพิไร ใคร่รำพัน ในคืนวันอำลาแสนอาลัย ด้วยไม้งามงอกเงยชื่นเชยทั่ว ฟ้าจะมัวฝนจะมาสักเพียงไหน หมู่พันไม้สงขลาพัดระบัดไป ด้วยน้ำใจผอต่อเติมเต็ม ดูสินั่น ตึกสีสดหลังนั้นเนื้อสีเข้ม กำแพงเขียวชอุ่มตาคราเลาะเล็ม ซิสเต็มเต็มพิกัดการจัดการ หอประชุมชุ่มชื่นเหมือนฟื้นใหม่ อาคารเรียนสดใสทุกสถาน ทั้งต่อเติมเสริมแต่งใต้อาคาร คือผลงานเด่นนักประจักษ์ตา ดูที่นี่ ให้เกิดมีอาคารรัฐพนักค่า คุณป้ารัฐประจงจัดด้วยศรัทธา เสริมวิชาอาชีพไว้ให้นักเรียน ดูที่ท่าน ก่อกำเนิดศาลาพลันไม่หันเหียน เด็กๆชอบเฮฮามาวนเวียน อยากนั่งเรียนนั่งสนบนศาลา ดูนั่นแน่ รูปปั้นสัตว์สลักแกะทรงคุณค่า ทั้งวัวโคไก่นกและอาชา เต็มพื้นที่อาณาสงขลาพัฒน์ ดูนี่เถิด เด็กๆเยอะแยะนักรักความสัตย์ บอกคิดถึงผอต่อคำชัด จึงร้อยรักกลอนการจางจารึก ว่าจากไปแล้วหนาใช่ลาลับ รอวันกลับประทับจิตปิดผนึก ด้วยคุณงามความดีที่ล้ำลึก ยังตราตรึกตรองไว้ในใจชน สงขลาตรังยังคำนวณหวนคนึง น้อมใจถึงก็บึ่งได้ไม่สับสน ย่นทางไกลให้ใกล้ได้ในบัดดล ล้วนยนยนเพลินสาด้วยกลอนกา ขอให้ท่าน จงเปี่ยมพรอันประเสริฐ โปรดบรรเจิดแจ่มจรัสประทับสถาน ประลาดโรคภัยนิราศห่างดวงมาร ตลอดกาลตลอดไป ในนิรันดร์ในนามของคณะครู บุคลากรนักเรียนโรงเรียนสงขลาประชาปัญญานะครับขอมอบให้แด่ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ชัยมณีนะครับ